ก็หอมกระเทียมใส่ไป ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือไปหน่อยนึง รอน้ำเดือด เดือดแล้วใส่ไก่ลงไปเลย
เช้าก็จะไม่ต้องไป
เดือดแล้วเราจะใส่มะนาวลงไปนิดหน่อยกันหยวกดำ ใส่กะทินี่ไง จะได้กะทิ ใส่กะทิ
ใส่กะทิ เดี๋ยวเดี๋ยวยายดีอ่ะ
เดือดแล้วก็ใส่หยวก หยวกแช่มะนาวแล้ว
คุยมันเป็นคนสุโขทัยจริง
ก็ว่าสุโขทัยแยะจัดแล้วเนี่ยอย่างงี้เนี่ย
เยอะเยอะคอยจะเพี้ยน
เออ ฉันก็มาคุยสุโขทัยแล้วเนี่ย
คุย คุยบ้านเราแต่ไม่คอยคุย
เออเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอ้วนมันขี่จักรยานมาแล้วล่ะ
ใครอะ ใส่มะนาวมะนาว ลงไป ขาดไม่ได้ผงชูรส พริกขั่ว หอมผักชี เจ็ด
อันนี้ขึ้นมาเรียนแล้วเลยจ้า ทำประชด เราอ่ะ